ไปทำความรู้จักนายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ‘ป้ายแดง’ ในรัฐบาลแพทองธาร 1 รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้เลย ข่าวการเมืองเรื่องไกล้ตัว เมื่อการเมืองอยู่รอบตัวคุณโดยร้านมาร์ยอง
ร้านมาร์ยองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องมือสร้างอาชีพ ประกอบไปด้วยเครื่องครัวเตาแก๊ส เตาอบเตาปิ้งย่าง หม้อก๋วยเตี๋ยว ตู้กระจก เตาสเต็กมืออาชีพ ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน และอุปกรณ์ร้านค้า โต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้า เต็นท์ตลาดนัดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแบบครบวงจร พร้อมให้บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน ผ่อนสินค้าเพื่อเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่คุณต้องการได้ทันที เพียงบัตรประชาชนใบเดียวที่ร้านมาร์ยอง ใกล้บ้านคุณ
สำหรับเอกนัฏนั้นมีชื่อเล่นว่าขิงนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 2529 อายุเพียง 38 ปี ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น เอกนัฏเข้าสู่แวดวงการเมืองด้วยการเป็นเลขานุการของนายสุเทพ เทือกสุบรรณ จนกระทั่งปี 2565 เอกนัฏได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ก่อนไปสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติและได้รับเลือกเป็นเลขาธิการพรรค โดยมีนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับ เป็นหัวหน้าพรรค สำหรับประวัติการศึกษานั้นก็ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ จบปริญญาตรีควบปริญญาโทใน 2 สาขา คือ Engineering Economics and Management จาก University of Oxford สหราชอาณาจักรนะครับ จบมัธยมจาก Charterhouse School นะครับ เป็นนักเรียนทุนอันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักร และก็เรียนประถมศึกษาที่เซนต์คาเบรียลกรุงเทพมหานครนี่เอง จะมาขับเคลื่อนนโยบายรื้อลดปลดสร้างซึ่งเป็นแนวทางในการพลิกอุตสาหกรรมไทยที่จะรองรับความเปลี่ยนแปลงในอนาคต หรือคือเร่งซื้อปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบให้เอื้อต่อการประกอบกิจการอุตสาหกรรมมากขึ้นครับ ถ้าทิศทางและผลงานของนายเอกนัฏนั้นจะสามารถทำได้อย่างที่ว่าไว้หรือเปล่าก็คอยติดตามกันนะครับ ซึ่งสภาพของรัฐบาลของแพทองธาร 1นั้นก็ค่อนข้างเปราะบางและก็งอนแง่นทีเดียว ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ ข่าวการเมืองเรื่องไกล้ตัวโดยร้านมาร์ยองลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ